สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา เตือนนี้คือ
อันนี้คือ
ตัวต่อห้องครัว
ตัวต่อห้องครัว
มีทั้งหมดเซตหนึ่งมีทั้งหมด5แบบ
เหรอ Twin Toy Kitchen Set ตัวต่อห้องครัวทั้งหมดมี5แบบนี่มีแบบไหนบ้าง
แบบที่หนึ่งเป็นครัวแบบที่สองตู้เย็นแบบที่สามเป็นล้างจานแบบที่สี่เป็นโต๊ะอาหารกับ อันนี้เป็นเครื่องเก็บอุปกรณ์อะไรหลายอย่างเรามาแกะกัน
อ๋อ โอเค แล้วอันนี้เป็นอันไหนอันนี้อันเป็นแบบไหน อันนี้เป็นแบบที่
เป็น ใหญ่
นี่อันนี้เป็นแบบที่3ใช่ไหมที่แรกเนี่ยอาก้อยเข้าใจว่า ของอ่ะ1โหลอ่ะ12อันใช่ไหมเราจะซื้อในราคา50บาทเรามาขายอันละ5บาท12 5ก็ได้60เราได้กำไร10บาทปรากฏว่าไม่ใช่ อันนี้คือ1อัน1อันเลยนี่เห็นไหมเขามีวิธีการต่อ
หนึ่งเซต
1เซตใช่ไหมแสดงว่ามันใหญ่มาก
หนึ่งเซต หนึ่งเซตมี5อันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ อันนี้ก็มี5แบบดูสิดูสิดูสิมีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
แกะเก้า แกะเก้า
นี่โอ้โหเยอะมากเลย
แต่ตอนนี้ร้อนมากครับ
ร้อนมากครับเหรอ
พัดเกตอ่ะ
โอ้โห นี่อันนี้เขามีนี่ตัวนี้เดี๋ยวนี่เอามาให้ดูก่อนเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้คือที่เจาะรูใช่ไหมเราต้องแกะแต่ละชิ้นออกมาแล้วก็เจาะรู
เฮ้ย เก๊ขอหน่อย
อ้าวเลย
เก๊ขอหน่อย
อ้าวเลยเอาเลย
ได้ ไม่พี่เอาก่อนให้เอาก่อน นี่ก็คีประตูใช่ไหม
ล็อกโฟกัสได้ละ ถ่ายตอนนี้ถ่ายละ
อันนี้คีประตูใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่ใช่ต้อง
นี่เก็บไปแล้ว
แกะเลยแกะเลย
จะให้ถ่ายตรงไหน
โอ้ยเก็บมันตัวแล้ว
อันนี้เป็นพื้นอันนี้เป็นพื้น ทั้งหมดมันมี8แผ่นเนาะ
แกะทุกอันเลยอ่ะ
อันนี้เจาะตามรู
แกะทุกอันเลยอ่ะ
แกะทุกอันเลยอ่ะใช่ใช่
อย่าเพิ่งแกะสิลูกถ้าแกะปุ๊บแล้วเราจะไปรู้มันเป็นเลขอะไร
เฮ้ย เราใช่แล้ว
ต้องแกะแล้วประกอบเลย
เราต้องแกะและประกอบเลยเพราะฉะนั้นเราต้องหาเลขน้อยก่อน
อย่าเพิ่ง อันนี้เจาะรูก่อนเฉยๆ
เจาะรูก่อนเจาะรูไปก่อนก็ได้
ยังไม่ต้องแกะนะไกด์นะ
แต่แกะไปแล้วอ่ะ
เจาะรูก่อนนะครับ
เจาะรูก่อน
30 ได้แกะไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแกะแล้วไม่เป็นไรเจาะรูก่อนไล่เจาะรูก่อน
จบอันนี้นะคะ
เจาะรูก่อนเร็ว
เขาก็จะมีอันนี้มาให้คือ
ป๊าป๊าให้เขียนค่ะ บัวบอก
ป๊าป๊าให้เขียนตัวนะ
ดูเลย
ป๊าป๊าให้เขียนตัวนี้อ่ะให้เขียนตัวนี้
แล้วเครื่องก้อยก็จะเต็มไวมาก
ใครเขียนตรงนี้ ใครเขียนล่ะ
ไกด์ทำเองไม่ใช่เหรอ แล้วก็เอา แผ่นนะครับที่มันมีเลขเดียวกันเนี่ยที่อยู่คนละแผ่นเราก็เอาถอดประกบมาแล้วก็เอามาชนกันแล้วก็จะเอามาประกอบ ได้นะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นแผ่นบนอันนี้เป็นแผ่นด้านข้าง ก่อนอื่นเราต้องแกะออกมาจากอันนี้ก่อน เมื่อกี้นี้1 2อันนี้ก็แผ่น1 2มาใส่นะครับอันนี้เป็นด้านข้าง แล้วก็3 4 3 4อยู่ไหนเอ่ย
อันนี้ต่อมาได้แล้วได้แค่นี้เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่อ่างล้างจาน
อาก้อยดู ลูกเกดเหลือน้อยไหมอาก้อยดู น้อยมากแค่ อันนี้แม่ที่ปัดหน้าเลยอ่ะ 7 8 9 10
นี่อันนี้เราได้ซิงค์น้ำได้ของในซิงค์เรียบร้อยแล้ว
ได้ 90%
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่
ได้ 90%
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาหน้าซิงค์โอเคใส่เลย
น่าจะเข้า
ไม่ถึง90หรอกครับ90มันต้องเกือบสำเร็จเหลือตกแต่งอันนี้ยังเหลืออีกตั้งหลายขั้นตอน นี่
สำเร็จแล้วตอนนี้100,000%
100,000% เปอร์เซ็นต์แปลว่าส่วนร้อยต้องครบแล้ว100%อันไหนดูซิมีอะไรบ้าง
มัน 100,000%กดน้ำ
มีก๊อกน้ำ มีอะไร
ไมโครเวฟอันนี้น้ำเดือดอันนี้อาหาร
เหรอมีประตูตู้ด้วย
ค่ะ อันนี้อาหารคาวอันนี้อาหารหวาน
อ๋อเหรอโอเค
และข้างบนก็เป็น
อ่างล้างจานโอเค
โอ้ย
ใครต่อให้เนี่ยใครต่อให้
เดี๋ยว บ๊ายบาย
ป้าป้า
บาย บายต่อ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา